มาครับสวัสดีครับ
อะไร
มาครับ มาเปิดของขวัญเลยบาน
โอ้ที่เปิดด้วยหน่อย
จิโน่จะได้อะไร
ไปหาของกุชชี่มาเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดมาแต่เฮือนคุณแล้วก็สิมาเปิดอยู่พี่ต่อ
มามาหาของกุชชี่ก่อนของกุชชี่ไม่อยู่กุชชี่ก็ให้
อ้าวดูดู
อะไรช็อกโกแลตวะ
บอน่า บอน่าป๊าปี้
นี่ไงของกุชชี่นี่มา
มาตีล่า
โน
อะไรโอ้
มาตีล่า
่ที่ปลา
โอ
ตายให้ที่ป่า
้
นี่ของกุชชี่ป้าตีเอาให้กุชชี่
อืม
เอาสิบเดี๋ยววนหมู
เดี๋ยวปลาแล้ว
โอ้เดี๋ยวปิ๊บปิ๊บอุ้ย อุ้ย
หืม
โอ้
โอ้ซานตาคลอส
กุชชี่ก็ได้
จิโน่อ่าน
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวมาอ่ะไปกุชชี่ไปเลยไป
อืม อืมอันนี้ ภาษาไทย
ของของย่าพี่แอนเอาให้
เดี๋ยวอยากจะไปหา
อันนี้อะไร
ของย่า
อันนี้อะไร
ตามที่ไหนที่น้ำหองไม่เห็นเรา
นี่ของย่ามั้งมาจากบ้านป้าเตียง
อันนี้จิโน่ อันนี้ซันต้ายาดาให้ เปิดเลย
โอ้ยเฉียมาเบิ่งชี้ชี้ใส่มาให้ป้าปีเบิ่งแล้ว
เปิดดู เอา อันนี้
เอาไป
มามาตัด
นี่ได้แล้ว
พูดปฏิค่ะมาเบิงแล้วไหนอันไหน
ต้องตัดอะไร
อันนี้ของใคร
ตัดอะไรตัดไม่ถูกวะ
อะไร
ตัดตัดถุง
ก็แกะออกดีๆตัว
อันนี้ดิ
เสื้อปะ
นี่
อู้อะไรนั่น
อะไรนี่
ช็อกโกแลตบ่
แก้วน้ำบ่ช็อกโกแลต โอ้ได้หมวกอีโม่งด้วย
บอกเกียโอ้
อะไรขนม
ได้เสื้อด้วย
อ่า
โอ้ของยาดา
อ่าฮะ
โอ้ที่เราได้เสื้อฮูดอีกแล้ว
โอ้ได้เสื้ออีกแล้วโอ้
yes
ขอบคุณครับยาดายาดาให้อย่างเยอะเลย
ครับ
โอ
นี่หมวกอันนี้นี่
้ยหนอโอ้ยหนอ
หมวกอันนี้
หมวกใส่หน้าหนาว
หมวกอีโม่ง
หมวกที่จิโน่ชอบเลยนี่
ซี่อะไรซี่
เนี่ยหมวกที่โยชอบคนว่าย้ายมาพี่ใกล้ๆฉันนะเร็วๆแล้วยาดาก็ดูน่ะนะขอบคุณครับยาดาด้วย
ที่ไปนู่นเลยไปบีบกับป้าปี
ขอบคุณคร
ครับ
นู่นั
บ
โอ้บีบกวนโม
นี่
แกะแกะแกะของพี่แบงค์เนี่ยแกะของพี่แบงค์เนี่ย
เอามาใส่ตกปลา
อันนี้ของมาม่ากับของป๊อปปี้เอาไว้นี่ก่อน
บอ เอาไปเอ่อ เอาไปเอ่อ
เอามาไปไปแกะอันใหม่
อันนี้นี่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 เอาของลุงนุ่มมี่
ให้ จีโน่
เออ โอ้ยคือหลายเถอะเปิดบ่เลี้ยวง่ายเด้อนี่หลายเถอะ
นางลงของเจ้าของนี่
โอ้นี่แหละนี่แหละที่จิโน่จะให้ป๊อปปี้
อะไรล่ะ
ที่มาอาบน้ำเหรอ
นี่แหละนี่แหละคนละ
มาแมนอันนี้
เอาโคโลนโคโลน
เออ
คุยโลน
มันเป็นมันเป็นแพ็ค
โลน
มันเป็นแพ็คไง
คอยโลนเหรอ
นะ
เออ
มีเจลใส่ผมด้วย
มันเป็นอ่ะฮะ
น้อย
เอามาไหว้
อันนี้อันนี้ของป้าตีกับลุงโกเอาเอาเอานี่ของป้าตีกับลุงโกเอา
สี่ถ่ายเถี่ยบ่ นะครับมาหลุนไปในกันพี่น้องจีโน่
ยับเข้ามานี่ใกล้ๆมันบ่เห็นกล่องเออ
อ่า
อวยสิ
พี่จิโน่ได้น้ำหมี่
ตีปตีกับลุงโซให้อะไรเนาะนี่เนาะ
รีวาย
ไม่ไปอีกแล้ว
มันเป็นถุงมันซื่อๆบ่เนาะ
เสื้อยืดบอ
รีวาย
ปาสนายบ่โอ้
นี่
เสื้อ ว้า
เสื้อแขนสั้นบ่
ว โอ
เสื้อรี
อืม
้
วาย
นั่นปาตี้เบิ้งอยู่นั่นขอบคุณครับปาตี้ด้วยผลปาตี้เบิ้งในกล่องผล
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่ไงกล่องของใครนี่
เอาถุงกระดาษมันไว้น้ำหามันใส่บ่ได้อันนี้เอายาใส่นี่ขึ้น
นี่
อะไรของใคร
ของของย่า ของย่านี่
ของย่าใครให้ย่าที่ไงแก
จะ
ย่านกอันนี้
นี่ของป้าปีให้จีโน่
นี่
เออ
<laughs> แม่นบอกส่งหัวมันบ่เนาะ
อย่าบอก
เอาไม่มาหอมก่อนบ่
โอ้ต้องแกะก่อนแล้วเนาะ
โอ้ยต้องหอมก่อนแล้วเนาะ
อันนี้
โอ้
ของใคร
เดี๋ยวย่าก็เปิดให้จิโน่เปิด
อะไรนี่ อ่า อะไรจีโน่ได้อะไร
<laughs> อะไร
ไฟ
อันนี้ของน้านกเอาไว้นี่ของน้านก
กาแล็กซี่
เออทำยังไง โอ
ขอบคุณครั้บ
โอ้ก็ต้องหอมแล้วเนาะโอ้
อะไร โอ
โห
้ โอ้
อ๋อคุณสีกับหอมน้ำแน่น่ะเนาะ อันนี้จีโน่ พี่ตุ้มอ่ะ
อ่า อะไร
เอาอันนี้ของป้าตีเอาป้าตีไว้ดีก่อน
นี่ก็บีบ่เศร้าเลยของใหม่นี่
อะไรนี่
ยังวะ
เอ้ยได้อันนี้อีกแล้ว
เหมือนกัน
นี่
<laughs> จิโน่
อันนี้แหละที่จิโน่จะซื้อให้ป๊อปปี้นั่นแหละ
จิโน่ โอ้แม่นสกปรกบ่เนาะเขาค่อยเอาแนวสีทีแรกให้
นี่ของย่าพี่ตุ้ม
นี่อันนี้ของขาวจิโน่จะให้อันขาวให้ป๊อปปี้
เนาะ
อันนี้ก็ของย่าโสวัส
จิโน่ไม่สีด
อันนี้จีโน่อาลาวินนะ
สักครั้งบ่เขาเลยซื้อใหญ่แบบนี้ให้
สี
จีโน่อาลาวิน
เอาแกะออกกันไกลนั่นหนีบออก
นี่ไหม
เอาตรง
โอ้ ขอบคุณค่ะอันนี้ของย่า
โอ้ยอ่อนมันจะหนีภาษา
อ่านด้วยที่ล่ะว่าใครให้
อันนี้อาลาวิน
ฮะ
ก็อ่านด้วย
ให้
อาลาวิน
โอ้ยคือหนักไอ้หยัง
กูเสียก็อย่าแก้ให้เขาว่าชี้
อืม
มีกล่อง
ลุงวัดให้อะไร
นี่ของเธอ
ให้
เนี่ย โอ้แก้วน้ำ
จีโน่ลุงโสวัสอ่ะ
โอ้ว้าวขอบคุณค่ะคุณน่ะ
ไป
อ่าคือให้
นี่
โน่อะไรนั่น
อะไร
อะไรเวียนให้เสียบ่หรือถุงเท้าสโน
โอ้ อะไรนี่
ขนม
ช็อกโกแลต
ขนม
โอ้ใส่เอามาดูหน่อย
ขนมก็โหลดโอ้โหลดบ่นี่
แมน
โหลดโหลดเหมือนเกียร์โหลด
อ่าได้กางเกงโอ้
อุ้ยแม่จริงด้วยจีโน่
โอ้
ผ้าพันคออย่างเท่
แมสซี่
เมสซี่ เมสซี่
ของอ้ายลูกของอ้าย นี่ของเธอ
ออนไหน
อันนี้ของลุงสวัสดิ์
ทีมจีโน่จากใครนี่ทีมเปียกใคร
ซิปปี้กับมอมนี่
โอ้ซิปปี้โอ้ยซิปเปียกคนบ้า
อันนี้ของมาหมักกับ
ซิปเปีย
ป้าบีมนรกให้
มามาครับ
เอานี่น้องสโน ให้ พี่วง
อะไร
บาร์บิก้าเหรอ
ให้สมศรีโอ้
โอ้
ว้า
ช็อกโกแล
หัว
ต
เงิน
มัน
วทำไม
เนาะ <laughs> ผักส้ม <laughs> ลุงยาวให้ผักส้ม
ขอบคุณค่ะ
จะได้เงิน
อ๋อลุงยาวให้กี่บาทแล้วนั่น
โทษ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 โอ้
ส้มกับเงิน
โอ้ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับลุงยาวยังนั่น
คุณย่าด้วยปะโท
สาม สี่
ปะโท
ห้าหก
ตัวนี้ตัวของขวัญ
โอ้
เจ็ด
เจ๊จะได้นับไอ้นี่ใบเดียวหรือเปล่า
ห้าพันบอ
แม่นบ่
อันนี้แกของพี่แบงค์นี่อันใหญ่ๆ
<laughs> เอา โอ้ขอบคุณครับลุงนั่นโอ
ขอบคุณครับ
้
พอจะได้เงิน
เอา
น้องพี่แบงค์ไงยังว่ามันมักจะอยากหูพี่แบงค์ไง
เออ
ไง
โอ้ยดีแบบ
พี่แบงก็ให้
เอาถือกล้องให้แน่นั่นน่ะ
ลุงเบี้ยวก็ให้แล้ว
นี่นี่นี่แหละนี่รถเสียเมื่อกอดเอิกอยู่น่ะ
อย่าบอกนะ
บัญชีเบิ้ง
กลับกล้องให้แล้วนะจี
อย่าบอกนะ
อ้าว
โอ้คือกล้องใหญ่เถอะ
เสื้อบอกว่า
โอ้
โอ้ยยังไม่ได้กระดาษเนาะบัดนี้
กระดาษ เอ้ยรุ่นเลยบาทเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
บอสแกต้องเดียว
เออ
เอ้า
อย่าบอกนะเป็น
เนี่ยไอ้เจดมาแล้วเจดมาแล้ว
โอ้ย น่ะ
อืม
แบ่งห่อมาหลายกล่อง
โอ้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 
โอ้ เดี๋ยวแค่ว่าเพิ่นสินำมาอยู่เด้อล่ะ
ฮะ จะทาเจดนะ
อะไรนี่
มันมาเมื่อก่อน
อะไรนี่ใช่รถ
ไอ้นกว่าสิมาหนีแล้วล่ะ
รถ
มาอยู่แต่ว่าทาเจดมา
นี่
โอ้
ก่อน
รถอะไร
ได้อะไรเจโน่
ลัมโบ
โอ้แลมโบ พี่แบงค์ให้แลมโบ
ลัมโบ
สีแจ่มแท้
เอาไปตั้งในห้อง
อืม
ตั้งเอาไหน
นี่ของย่า
จีโน่
ก็ตีอ่ะ
จีโน่นี่
อันนี้อ๋อ
อันนี้ก็ของจีโน่ซิปปี้มานี่
สี่
เออเจโน่ขึ้นได้ลายเถอะทำไมไม่มีของเอาเจดเลยนั่น
เออเพียงพวกมีของให้เก๋เลยว่ะฮะ
โอ้
หมวก
โน
เขามีให้
หมวกใคร
หมวก
ของชอบอีกแล้ว
ใครให้จีโน่
เยอรมัน
ขอบคุณค่ะ
เอาอันนี้ของซิปปี้มานี่นะ
เดี๋ยวก่อนมาม่าแกะของไอ้เจดก่อน
บอกแกอันนี้ก่อนมามาแกะของเราเจ็ดแล้วนั่นโน
บอ อืม
นะใช่ม้วนไปใส่ละบาน มีสองอันเลยนะ
นี่เด้
บ่
เอิญมาหน่อยว่าในโลก
สร้าง สร้างมาเป็นหนามบักนาวเลยเนาะ
โอ้ยแกะตัวนี้เอาห่อไปคืนเอามาแกะมันก็สิได้กินแหม
ฝาเอาไปแชร์
โอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้วอดก้า
ปลาหาสิบเปอร์เซ็นต์พูด
วอดก้าปะ
เออของแท้เนาะ
เอา ของป๊อปปี้
โอ
โอ้ได้กางเกงกับเสื้อ
้
เอานี่ทีนเลดี้แมนทีน
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอเด้อนี่พี่น้อง
ได้กางเกงขาสั้นกับเสื้อ
แม่ให้
แต่เราไปเปิดหมูมานำน่ะ
ซิปปี้เหรอ
มา
โอ้นี่มุมมันนะ
โอ้เป็นบักนาวบ่แถมมามื้อแลงพอดี
โอ้ที่นี่จีโน่จีโน่จากมาม่าจีโน่มาม่า
อ่า
เออบาทนี่เบิ่งของมาม่านี่อิหยังบาทนี่เนาะ
เอ๊ะยังระบาด
อะไรอะไรนะ
เครื่องปรุงมันมาเจ๊
โอ้ มาม่า
อะไร
หูฟัง
โอ้ใครใช่
มาม่า
มันกองมันซื้อ
แม่นบ่บ่แม่นกล่องซื่อๆบ่เว้ย
โอ้ก็จะหักแท้
โอ้แก้วเสือกโอ้
โอ้
โอ้ยหักไปเรียนเด้อตาหัก
มันขากเนาะ
เอาไปตั้งไว้
ได้
โอ้
อย่าลืมแก้วเด้อบานพวกได้ลิ้นเหล้าเมาเหล้า
เอาตัวนี้ตัวนี้ของแม่กับพ่อให้เจกับแน
เอาทำไมไม่แก่ล่ะมันเป็นมันเป็นกองมันเด่นอ่ะ
นตัวนี้เอาเอาของเจกับแนน
โอ้ยกล่องป้อมมามาเอาใส่ให้ซื่อๆก็บ่เปิด
ขอบคุณ
ยังว่า
เบิ่ง
ค่ะ
เปิดเบิ่งกันนะ ของพ่อ
ไม่ใช่มีเงิน
มันก็พี่ยังเจมหมี่มากกันข้าหมีเหมือนนี่
ก่อนนะ
เอาบอก
นี่รู้นะเพื่อนกินเหลากินเหลากินเหล้ากินเหลา
นี่รู้อยากมาพี่
ว่าสิกลับ
อยู่
นี่รถก็บอก
บอก
บอกว่านี่รู้ไอ้เพิ่นมาพี่
มันมาดีล่ะ มาเล่นพี่ดีล่ะ
เออนี่แหละ
สิดื่มอยู่ บอกมันว่าพี่
โอ้กับเฮียนเจมี่ก็มาเฮียนแม่
น้ำจะว่าเขาก็ว่าจะเลยมานี่ได้ไอ้โนกับพันมาอยู่
อย่างแกตัว
โอ้ข่อยยังบอกว่า
นั่นดู
แกรถงาม
ข่อยสิ
นั่นอุตส่าห์แซ่เหล้าไว้บ่พากันกินกับมันนี่รูดก็ได้
เอ๊ะเดี๋ยวไปรับ
เอ้ยแกะกล่องมันก็เจ็ด
เตรียมตัวเลย
โอ้จิโน่แกะออกดีๆ
ของป้าเนี่ยให้ครีม
โอ้อันนี้ของนนก
แกะให้หน่อยแกะไม่เป็น
แล้วแม่พูดเยอะ
โอ้ขาดหมด
เดี๋ยวก็ทาลูกมาเบิดสมมติว่ารถบ่ลูกว่าให้มากก็สิให้
ไม่เป็นไรหรอก
เอา
มิตรแม่แกะ
หน้ามีนกกัน
เออ
เนียน
แม่ก็ตา
อะไรล่ะนั่นโอ้โห
อย่าบอกนะ
ทำยังไง
โอ้ยเรื่องแน่เว้ย
ทำยังไงนั่นโอ้โห
โอ้ โถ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 
โอ้ยบ่แพงซ้ำของป้าปีดอก
ปู่ก็อยากได้
อะไรนะ
ไม่แพงเท่าของป้าปีไม่แพงเท่าของป้าปี
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน
เดี๋ยวถ้าเบิ่งของป้าปี
อยู่ใส่ของป้าปีไหน
ป้าปีก็แกะไปแล้ว
อันนี้มันอย่าเพิ่งเอาอันนี้มันเป็นอันนี้
บาย
เหลือเหลือของมาหมักกับของป้าปีอยู่
เดี๋ยวของป้าปีอยู่เด้อ
ก็ปีอยู่ไหม
เหลือ
อันนี้ของ
ว่า
นี่ไง
ใครนี่
เอาอันเล็กก่อน
ในอเล็ก
<laughs> ก็แกะอันเล็กก่อนค่อยแกะของป้าปีกับมามา
หมดแล้ว
อันนี้
อันนี้เด็กของไผ่นี่เปียโน
จีโน่
นนกอีกตัวนี้เฝ้านกโอ้โอ้ของนนก
น้านกของจีโน่
อันนกให้จีโน่
ของจีโน่ให้น้านก
โอ
โอ้
้
นี่ไงของป้าปีแกะให้ป้าปีด้วย
ป๊อปปี้ก็เก็บ
พ่อเจมเอาให้บ่
พ่อเจมให้ป๊อปปี้
อะไรน้ำหอมบ่
อันนี้อะไรนี่
กางเกงใน
เนี่ย
โอ้
แม่นบ่
กางเกงใน
อันนี้ของแม่บานี่นี่เฝ้าเนนนี่
ตัดดีๆ
กับจีโน่อีหยังเนาะบานี่เนาะ
กางเกงในบ่
กางเกงในลาย
กางเกงในลายเนี่ยลายกุชชี่
โอ้
กับอันนี้อันนี้อะไร
อะไรอีก
กางเกง
กางเกงใน
กางเกงในอีกบ่ เสื้อ
โอ้
โอ้ได้เสื้อ
เอาป้าปีมีแบบลายเดี๋ยวบอแมนบอก แล้วตัวนี้เป็นแขนยาว
บ่
ใส่ได้บ่
อันนี้ของใคร
ได้ ของป้าปีนี่แหละแกะดีล่ะ
เร็ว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 
ของป้าหมีของมาหมากับป้าปีนั่น
ของป้าปีกับ
มาม่าให้อะไร
แหละสอง
มามา
ป้าขอบคุณ
คน
เอ้ย
ค่ะ โอ
อืม้ กระเป๋ายังไหน
เต็มสี
โอ้จีโน่ได้อะไร
โอ้ โอ้
เอามันแมนบ่แมนกล่องปลอมบ่
โอ้
ฮะ
อย่า
ฮะ
แล้วโทรศัพท์มาใหม่
อ่า
กล่องปลอมกล่องปลอมกล่อง
อยู่ไหน
อย่านะ
ปลอม
แม่ถ่ายรูปหน่อย
อย่านะ
กล่องปลอม
โอ้
ทำยังไง
โทษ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 
ทำยังไง
ขอบคุณครับ
ไหน
โอ้ยบายางงามเลยบาทนี่
หอมตัวเนาะโอ้
โทษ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 
เอ้ย โอ้ หอมมามาด้วย
อีหยังนี่ พี่โน่
เอามาถ่ายรูปหน่อย
อันอันที่อยากซื้อให้ที่โน่จานใหม่
เกือบสองแสนหุ่นนี้นั่น
หนึ่งแสน
เอา
อะไรล่ะ
เอาหันมาหันมาถ่ายรูปหน่อย
เกือบสองแสนนู่นนี้นั่น
โทษโทษโทษ
เอ้ย
อ่า
โอ้ยไหนแกดูของแมนของแท้บ่ล่ะ
เดี๋ยวค่อยแกะไปแกะให้มันหมดก่อน
อ่า
อืม
เอามากระดาษมา
เอาเอานี่ของปู่กับย่าป่ะนี่
เนื้ออีหยังอย่างบาทนี่
เฮ้ยกล่องใหญ่
มันเหมือนกันบ่ ถ้าเหมือนกันเด้
งั้นกันก็ไม่ขึ้นหรอกเว้ย
เหมือนกันก็ไปคืนอีกแล้วเนาะอันหนึ่ง
กันก็ไม่ให้แล้วเนาะ
บ่แม่นจ้อคอมบ่เนาะ ฮะ
โอ้เจ้าคอม
เนี่ย โอ้โห
มีแต่ส่งใน Messenger เอาอันนี้ให้หน่อย
เอ
โอ
อ้
โอ้
แต่ละคือบ่มาหอมปูน้ำบาดนี่โอ
หาหนึ่งเก้าไปด้วย
้ โอ้
โอ้ย
กูสิกูสิ
ตั้งใจเรียนหน่อย
อืม
โอ้
กระเป๋า
เออ
อ๋อ
ได้เบิดเลย
โอ้
ใส่ดีๆเด้อ
ครบหมดเลยบาทนี่
ก็พัดสารนะเว้ย
ไม่แห้ง เอาไปลงขยะ
โอ้ตัวเจ็บก็ดีใจ
แบบดีใจมากเลย
ไม่ต้องเปิดหรอกไม่ต้องเปิด
แบบอันนี้อันนี้คู่กัน
รอไปแกะในห้อง
เอาอันนี้ของย่ามาหน่อยนะย่าจะเปิดของย่าดาให้อะไร นี่นี่นี่ถุงอันนี้นี่
นี่นี่นี่ในถุงอันนี้ของนั่นอก
นี่นี่
เนี่ย
นี่
เออเอายกมาเลย ยกมานั่นเลย
ของย่าเลยจ้ะอันนี้
อันนี้ของป้าเจมให้ อันนี้ป้าเจมให้
นี้
นี่อันนี้ป้าเจมให้ป้าเจมให้ชุดนอนย่า
นี่ของนั่นอก
อันนี้ของมาม่าให้กระเป๋าโอ
นอกขอไปต่อเลยเดี๋ยวนี้
้
เออเดี๋ยวค่อยไปต่อเก็บอันนี้เสร็จ
เด้เดี๋ยวค่อยต่อ
โอ
ก่อนค่อยไปต่อ
อ้้า
สวยสวย
โอ้ยตัดแม่
อืมเดี๋ยวดูดูนี้ก่อน
กูเช่กับเมื่อแล้วกูเช่ของกูเช่นั่น
ของโลกซักผ้ามาด้ามโลกซักผ้าหายเหนียวเนาะนี่เนาะ ก่อนก่อน เริ้วๆคือคักแต่ว่า พนักงาน
ช็อกโกแลตใช่ไหม
พนักพนักงานอัน
น้ำหอมบ่
แบบว่าตีโหล
อะไรเจโน่อ่านดู
น้ำหอม
น้ำหอมหรืออะไร
ติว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 โอ้
เสื้อ
โอ้ได้
ถุงมือ
อันนี้
เสื้อถุงมือ
ถุงมือผ้าพันคอ
อันนี้ไปเก็บไว้
มือผ้าพันคอขอบคุณค่ะ
โอ้ได้ของเราไปเลยบานนี่โอ้
บอยัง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 
บ่ โอ้ถ่ายรูปหน่อย
ยังบ่ได้ไป
ข้างตัว
เอาถุงดำมา
อืม
โอ้
ใส่เก็บก่อน
เอ็มซี เอ็ม
M M C M เหรอ
เอ็ม ซี เอ็ม
M C K
เอ็ม ซี เค
เอ็ม เค
ผ้าพันคอกับหมวกบ่นี่
เสื้อ
ไม่ใช่มีอะไรอีก
ถุงมือ
ถุงมือผ้าพันคอหมวก
กับหมวก
โอ้
สูตรหนึ่ง
สวยขอบคุณค่ะ
ดีแล้วที่ไอเจ็ดไป
สาวล่าให้
เนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวเจ็ดก็มา
ดีแล้วที่ไป
อันนี้ของน้องแนนให้โอ้ยได้หลายอันนี้หน่อย
เอาเอาใส่ไว้
กูเสียกับบ่เศร้าเลยมาแข้ง
อันนี้ของคุณลูกสาว โอ้ยอย่าได้ใส่มือแรงยี่ดอกนี่
ยีโน่ไม่นอนแน่วันนี้
ชุดนอนบ่ได้นอนนี่ โอ้ยชิโนบ่ได้นอนแน่
อืม
เอาบ่เอาตัวนี่คือถิ่มมัน
เนี่ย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 
ว้าว
มันได้หลายแห้งซะแล้ว
เนี่ย เนี่ย
อันไหนอันนี้มันอยู่ไหน
เดี๋ยวสิทาเปิดเดี๋ยวของน้องของของน้องเอามาร่วมกันแต่กี่บาทเนี่ยค่อยมาเปิดเอา มาม่ายังไม่เปิดเลยกับป๊อปปี้ยังไม่เปิดเลย
ได้เปิดนี่แหละ
เอาห้องไอแอนแถบตัวเนี่ย
เนี่ยบอก เปิดก็ไม่ได้เปิด
จิโน่มาเปิด
บอส
เอาตัวย่าให้เห็นไหม เอาไปชาร์จไว้ก่อน
มี ยูเอส บีด้วย
ได้อะไร พี่โน่ได้อะไรอีก
ได้ PlayStation
อืม
โอ้
อ่ะ
ขนมเปี๊ยะ
คนละหมื่น
โอ้
ขอบคุณค่ะ
คนละหมื่น
อ่ะขนม
ไปซื้อเอาเอง
<laughs> ช็อกโกแลต
อยากได้อะไรก็ไปซื้อเอาเอง โอ้ยแต่แม่นแย่งกับบ่ปากบ่เว้าเดี๋ยวน้องผู้ไทยกล่องก็เรียกเขาต้าไล่พอดีล่ะกล่องสีแดงของแม่กับพ่ออยู่ข้างๆแม่ว่ากระทาลูกมาสักก่อนยังค่อยสิเปิด นี่บ่อันนี้บ่อันนี้บ่
ก็จี้ดูกางเกงในป้าปี
เดี๋ยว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 
อันนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคครับ เดี๋ยวจังว่ากันคลิปหน้าพี่น้อง
ว่าป้าปีใส่ได้บ่